สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนิดกับสิพาเพื่อนๆนะคะ มาทำผัดปลาหมึกนะคะ ผัดปลาหมึกนะคะ แล้วก็ใส่ผัก ผักก็ใส่เท่าที่เรามีจากในตู้เย็นนะคะ สารพัดนะคะ ก็มี พริกนะคะ พริก เอ่อ พริกแดงเนาะ พริกแดงใหญ่ แล้วก็พริกเขียว หัวหอม ปาปริก้า แล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็จะใส่เอ่อข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดนะคะ คือยายนิดมีอะไรยายนิดก็ใส่ไปไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีปลาหมึกนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะปลาหมึก จำได้ไหมคะปลาหมึก <laughs> ก็ที่เหลือจากทำสุกี้ครั้งก่อนนู้นนะคะ แช่แข็งไว้นะคะยายนิดก็จะเอามาทำกินวันนี้นะคะ เพราะว่า เอาไว้ก็ มันนานแล้วนะคะ ก็แช่แข็งนะคะ อีกอย่างก็มันไม่ได้ออกไปซื้อกับข้าวนะคะ ช่วงนี้ก็ก็อย่างที่เห็นเห็นนะคะว่า โรคระบาดมันเยอะเนาะก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็อยู่แต่ที่บ้านนะคะ ก็เลยจะเอามาทำกินซะเลยนะคะ ปลาหมึกนะคะ มาดูกันค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ก็มีน้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือ หัวหอมนะคะ จะเอาไปเจียวนะคะ เจียวให้หอมนะคะ มาดูกันค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ มาดูมาชมกันค่ะนะคะ อ่ะเลื่อนกล้องเข้ามานิดนึงเนาะ วันนี้ยายนิดใช้กล้องหน้านะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆทำง่ายๆเนาะ มาดูกันค่ะ เอ้ยระวังหน่อยนะคะ คือน้ำมันตั้งไว้แล้วมันร้อนนะคะ มันกระเด็นใส่มือเนาะ นี่คือเจียวหัวหอมนะคะ เอ๊ะทำไมถึงเจียวหัวหอม เพราะว่ากระเทียมหมดนะคะเพื่อนๆ อะไรมีมีอะไรแล้วก็ใส่อันนั้นนะคะ ไม่ต้องไปวุ่นวายว่าต้องใส่นู่นนี่นั่นนะคะ กระเทียมหมดเราก็เจียวหัวหอมไปนะคะ เพื่อนๆ ยันนี่ทำกับข้าวไม่เรื่องมากนะคะ เพราะว่า เอากินได้นะคะ เอาเท่าที่กินได้นะคะ ธรรมดามันก็อร่อยอยู่แล้วแหละนะคะ ก็ใส่ปลาหมึกลงไปนะคะ คราวนี้ปลาหมึกลงไปนะคะ ปลาหมึกนะคะ ใส่ปลาหมึกแล้วก็จะใส่แครอทนะคะแครอทค่อนข้างจะสุกยากเนาะ ใส่แครอทลงไปค่ะ ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ข้าวโพดนะคะ ความจริงใส่ละอย่างละนิดละหน่อยนะคะแต่มันก็เยอะนะคะเห็นไหมคะ ผัดได้จานเบ้อเริ่มเลยนะคะ อันนี้คือซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะคะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปเลยนะคะไม่ต้องรอว่าต้องสุกนะคะ อันนี้คือผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ยินิดไม่รออะไรนะใส่ลงไปโยนโยนลงไปหมดเลยนะคะไม่ต้องรอพิธีรีตองอะไรนะคะ อ่ะ นะคะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เท่านี้ก็สุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ อันนี้ทำอาหารไม่ต้องชิมนะคะ รสชาติเป๊ะ เพราะว่าเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ ถ้าผัดนานก็มันก็จะนิ่มจนเกินไปนะคะ ถ้าเรากินเองก็ผัดพอกรุบกริบกรุบกริบนะคะ พอเท่านี้ก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องเยอะแยะมากมายนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้จะไม่ผัดนานนะคะ เพราะว่าเจนนี่กินเองนะคะ ไม่ได้ผัดให้คนแก่เนาะ อันนี้ผัดให้คน วัยวัยวัยอะไรเนาะ วัยเหลือน้อยหรือเปล่า วัยวัยสวหรือเปล่าคะ ผัดให้ตัวเองกินก็จะผัดประมาณนี้นะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ ก็พอดีสุกนะคะ แบบผักสลดเนาะ เขาเรียกผักสลดนะคะ ไม่ต้องเอา จนเอ่อ นิ่มนะคะ ถ้านิ่มก็คือผัดให้คนคนคนแก่นะคะ กินนะคะ คนแก่จะชอบกินแบบนิ่มๆเนาะ เราก็ยังหนุ่มอยู่นะคะ ยังเป็น วัยรุ่นเหลือน้อยเนาะ ก็ จะผัดลักษณะประมาณนี้นะคะ วัยรุ่นเหลือน้อยนะคะ จะจะเรียกไปเนาะ ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็จะน่าทานนะคะ มาทานด้วยกันเด้อพี่น้องขานะคะ มามามา มาทานด้วยกันค่ะนะคะ อ่ะ นี่คือข้าวนะคะ ข้าวหนึ่งจานนะคะ แล้วก็ ผัดผักนะคะ ผัดผัก จะว่าผัดผักรวมมิตรก็ได้นะคะ เพราะเอาอะไรก็ได้นะคะ ที่มันเหลือจากในตู้เย็นของเรานะคะ เป็นอะไรก็ได้นะคะ อย่างของยายนิดก็ผักที่เหลือในตู้เย็นเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้ไปไหนเนาะ เราไม่ได้ไปไหน แล้วก็ กินเท่าที่เรามีนะคะ อะไร อะไรที่มันเหลือก็เอามาเก็บมาผัดผัดนะคะ ผัดผัดแล้วก็ กินได้นะคะ อันนี้กินได้อยู่สามครั้งนะคะ อันนี้ ผัดแล้วก็ กินได้หลายวันอยู่นะคะสามครั้งก็วันหนึ่งเนาะ วันหนึ่งดีว่านะคะ มาทานด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะมามาเห็นไหมผัดแป๊บเดียวเองนะคะ ใช้ระยะเวลาในการผัดประมาณสักห้านาทีเนาะนอกนั้นก็เย็นนี้ก็ ฝอยซะมากกว่านะคะขี้โมขี้ฝอยฝอยเรื่องอาหารนี่แหละค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มารับชมนะคะใครรับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะมาทานข้าวกับยายนิดเด้อจ้านะคะมาทานข้าวนะคะดูนะคะ เมนูวันนี้คือผัดปลาหมึกนะคะผัดผักรวมปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีข้าวนะคะมีข้าวหนึ่งจานเนาะข้าวนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะใส่อะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะรสชาติตามที่เราต้องการนะคะไม่ต้องไปเรื่องมากนะคะ ชอบรสแบบไหนก็ใส่ไปเลยนะคะพี่น้องไม่ต้องเรื่องมากนะคะ เอาแบบไหนก็ที่เราคิดว่ามันอร่อยก็ใส่เข้าไปเลยนะคะใส่เข้าไปเลยนะคะไม่ต้องเรื่องมากมาก